นิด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  อันนี้เน้นแบบละเอียดเลยนะครับคันเร่งสังเกตว่าผมไม่ได้ยุ่งเลยนะครับเพราะคันเร่งเรามีผลมากนะครับรักษาคันเร่งไว้ให้สมดุลอย่างเดียวครับไม่ต้องเร่งมากแล้วก็ไม่ต้อง เบามาก นะครับ Trainer นะถามว่ารัดปีกเนี่ยแข็งแรงไหมเดี๋ยวผมมาลองเล่นให้
ไปแล้วครับ มา test ซิยางจะขาดไหมขนาดนี้ นี่ครับดูครับ ติดลมอยู่ <laughs> ยังติดลมอยู่นะครับ
เดี๋ยวมาแนะนำการขึ้นบิน Trainer นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็มาเช็คนี้ก่อนเลยนะครับ ก็คือเอาสาย Y เสียบเข้าช่องไหนก็ได้ครับขอแค่ให้ตรงกันครับ สาย Y เสียบเข้าไปก่อนครับ พอเสียบเข้าไปเสร็จแล้วเราก็เปิดรีโมทกันครับ เปิดรีโมทเสร็จ เสียบแบตครับผม รอสัญญาณหลังจากนั้นเสียบแบต เสร็จ CG อยู่ตรงนี้นะครับ1 ใน 3ของปีกเนี่ยผมจะดามไม้ไว้นะครับเดี๋ยวเรามารัดยางก่อนนะครับวิธีรัดยางก็เหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่ผมเคยแนะนำให้มันแข็งแรงก็คือจับทีละ2ดึงตรงมาก่อน แล้วก็ดึงตรงมานะครับ มือใหม่นะครับที่จะฝึกบินผมแนะนำให้บินในซิมให้จับทิศทางได้ก่อนนะครับให้บินแบบลงจอดได้ครับก็ถือว่ารู้อาการเครื่องบินแล้วครับ ก็รัดยางเนี่ยเป็นอะไรที่ safe สุดแล้วเนาะจันวาเนาะ
ใช่ครับ
safe สุดแล้วครับเวลาตกเวลาอะไรก็จะไม่พาทั้งปีกทั้งลำพังเป็นการ
ไม่ฉีกไม่อะไร ใช่
safe นะครับตรงนี้ก็ไม่สมควรที่จะไปเปิดนะครับถ้าเรายังบินตกอยู่เพราะว่ามันจะอ่อนแอนะครับ เราก็มาเช็ค
ใช่ครับ
ขวาขวายกซ้ายซ้ายยก ขาปืนขึ้นดาวปืนลง
เช็คก่อนขึ้นนะครับ เช็คทุกครั้งก่อนขึ้นนะครับ
เช็คทุกครั้งก่อนขึ้นนะครับตะโกนเลยนะครับขวาขวายกซ้ายซ้ายยกขาปืนขึ้นดาวปืนลง
อ่า
rudder
เอาเลยฝึกให้เป็นนิสัยนะครับติดไว้มา
เดี๋ยวผมขอถ่ายท้องคอนะครับ เพราะผมไม่ค่อยถนัด
อ่า รูปร่างโฉบเฉี่ยวนะครับ
ก็ ผมก็จะแนะนำขั้นตอนวิธีการเรียนรู้ในการเริ่มต้นฝึกบินไว้หลายๆวิดีโอนะครับ
ใช่ครับเหมาะสำหรับมือใหม่และมือเก่าครับมือเก่าก็เล่นได้ครับ
CG ได้นะครับ
หน้าลงกดพื้นนิดนึง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปฝั่งนี้นะครับ
คือว่าเครื่องบินอ่ะถ้าเราเร่งวิ่งอะครับถ้าเป็นสองล้อหน้าผมแนะนำให้วิ่งไวๆหน่อย ให้ขึ้นคันเร่งให้ไวอย่างเงี้ย เครื่องบินที่พร้อมที่จะกด up ได้แล้วก็จะเป็นเครื่องบินที่หางหลังกระดกนะครับสังเกตดูนะครับเดี๋ยวถอยดู
ดูหางหลังเสมอกับพื้นเลยนะครับให้มันขึ้นเสมอกับพื้นเลย
หางหลังขึ้นแล้วนะครับ
ขนานกับพื้นนี้นะครับ
นะหางหลังจะขึ้นนั่นหมายถึงเครื่องบินพร้อมที่จะ take off นะครับ
ครับมาดูเลยครับเดี๋ยวดู นี่ หางหลังกระดกพร้อมขึ้นนะครับ
หางหลังกระดกนะครับพร้อมที่จะ up นะครับ ก่อนอื่นก็เช็คให้ดีๆนะครับซ้ายซ้ายยกขวาขวายกมือใหม่นะครับผมไม่แนะนำให้ปรับ rate เยอะนะครับเราไม่ต้องกลัวว่าเครื่องบินจะไม่เลี้ยวนะครับเราต้องกลัวว่าเราจะเลี้ยวไม่ทันนะครับบางทีพอแตะแล้วเครื่องบินมันบุ๊บอย่างเงี้ย
อ่า
คือมือใหม่อ่ะ เนี่ยครับเป็นผลดีของการที่ตัดมอเตอร์คือมือใหม่อ่ะถ้าอย่างเงี้ยผมเล่นอยู่อ่ะอย่างเงี้ยก็ถือว่าแรงเลยนะสำหรับผมมือใหม่ควรจะประมาณนี้
กี่เปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้
คือเราบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะครับเพราะว่ามือน้ำหนักมือของคนที่
อ่า
จะโยก stick อ่ะมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น
ใช่
เวลามือใหม่เซตเวลาขึ้นไปแล้วอ่ะให้รู้สึกว่าโยกเนี่ยเครื่องบินถึงค่อยจะค่อยๆเลี้ยวครับ
อ่า
แล้วพอเราเริ่มชำนาญแล้วเราก็ค่อย rate stick ให้ไวขึ้นไวขึ้นตา
ใช่ครับ ก็ตั้ง
มประสบการณ์เราอะครับ
ใช่ครับ
ตาม flight บินเราอะ
ไม่ต้องตั้งเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยก็ได้ครับประมาณ40-50 ก่อนเลยครับ
ก็ไม่ต้องตั้งเยอะนะครับ
แต่ผมก็จะตั้งไว้2ระบบนะครับผมจะเล่น60กับ100อ่า
ทุกครั้งนะครับก่อนขึ้นสวนลมขึ้นนะครับผม แล้วก็บินเป็นวงจรก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะบินวงจรลายนี้นะครับลายทุ่งนานี่นะครับอาจ แสงนิดนึงนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ
ก็มือใหม่ๆลองฝึกตามนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ขึ้นคันเร่งให้ไวครับ up
นี่
หลังจากนั้นคันเร่งไม่ต้องเร่งเยอะครับพอเหมาะพอสมเราก็ปล่อยคันเร่งเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเนี้ยเราก็แตะให้อยู่ในวงจรนะครับ วิธีการฝึกเลี้ยวเนี่ย ก็คือ แตะปล่อยแตะปล่อยแตะ up ปล่อยแตะ up เลี้ยว up เนี้ยครับ เนี่ยถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มเร็วเกินไปเราเริ่มแบบเริ่มเอาไม่อยู่แล้วเริ่มวงจรเริ่มมั่วแล้วเราเบาเครื่องได้ครับ เราเบาเครื่องแล้วเราดูดิว่าเครื่องบินมีอาการหนักหัวหรือเปล่าเครื่องบินต้องคอย
อืม
up ตลอดเปล่าแล้วก็ trim ได้ครับ trim
ใช่ครับ
up ได้ให้เครื่องบิน up ได้
คอยสังเกตอาการเครื่องบินนะครับ
แนะนำให้ขึ้นสูงก่อนนะครับมือใหม่ที่ first flight ครับเนี่ยเนี่ยเราบินลักษณะเนี้ยเขาเรียกบินวงจรครับ คือเลี้ยวข้างเดียวเพื่อที่จะป้องกันการหลงทางนะครับ ฝึกอย่างเงี้ยไปครับถ้าวงจรเริ่มได้แล้วเนี่ยแต่ว่าอย่างอื่นยังไปไม่ได้เวลาเราจะลง เราก็จะรักษาวงจรไว้ครับแล้วก็วนต่ำลง แล้วก็วนต่ำลงมานะครับเนี่ยวนต่ำๆมา
ใช่ครับ
เครื่องบินก็จะเริ่มวนลงนะครับเริ่มวนลงแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มเข้าวงจรได้แม่นๆแบบนี้แล้วนะครับต่อไปเราก็ ยิงยาวเหมือนเดิมครับ วงจรก็เริ่มกว้างขึ้นนะครับ วงจรเริ่มกว้างขึ้นนะครับสังเกตว่าผมจะฉีกขวาออกไปเยอะนะครับผมจะฉีกขวาออกไปเยอะแล้วหลังจากนั้นผมก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าวงจรนะครับ
อ่า มาดูที่เครื่องบิน
มันก็จะพอดีนะครับไม่เลยหลังเรานะครับ ก็จะผ่านหน้าเราพอดีสังเกตว่าผมยังรักษาวงจรไว้นะครับแค่ว่าวงเริ่มกว้างขึ้น เวลาเครื่องบินไปข้างหน้าเราเนี่ยขวาไปซ้ายเนี่ยแนะนำให้ไปสูงนะครับ แล้วเวลาเราเลี้ยวปุ๊บเราเบาเครื่องนิดนึง อย่าเพิ่งอัพลำจะย้อยลง หลังจากนั้นเราก็ประคองให้ผ่านหน้าเราไป พอประคองให้ผ่านหน้าเราไปเสร็จปุ๊บก็ผ่านหน้าไปก่อนครับแล้วค่อยเลี้ยวซ้ายนิดเดียว เลี้ยวซ้ายนิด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  อันนี้เน้นแบบละเอียดเลยนะครับคันเร่งสังเกตว่าผมไม่ได้ยุ่งเลยนะครับเพราะคันเร่งเรามีผลมากนะครับรักษาคันเร่งไว้ให้สมดุลอย่างเดียวครับไม่ต้องเร่งมากแล้วก็ไม่ต้อง
อืม
เบามาก นะครับ Trainer เนี่ยถามว่ารัดปีกเนี่ยแข็งแรงไหมเดี๋ยวผมมาลองเล่นให้ดู เนี่ยพอเราได้วงจรอย่างเงี้ยจะเริ่มเข้าโหมด low pass low pass ก็หมายถึง เราอยู่ในวงจรเหมือนเดิมช่วงที่ผ่านหน้ามาเราจะเริ่มลงต่ำได้ลดระดับลดระดับลดระดับเนี่ย ก็จะ low pass ต่ำลงไป หลังนั้นเราเร่งเครื่องเติมขึ้นไปใหม่ เร่งเครื่องเติมขึ้นไปใหม่ ผมก็ยังไปขวาอยู่นะครับเพื่อที่จะให้เครื่องบินออกห่างไป หลังจากนั้นวนกลับมาเครื่องบินเริ่มเข้าหาตัวเราเริ่มลดระดับครับ เริ่มลดระดับแล้วกันให้ตรงลายตรงถนน เริ่มลดระดับดับปุ๊บ อย่างนั้นไปต่อครับผมเนี่ยอันนี้ก็เป็น low pass ครับ ถ้าได้วงจรแล้ว low pass ก็จะได้ถ้าได้ low pass landing ลงจอดก็จะได้นะครับ
อืม
อันนี้ผมก็จะมาแนะนำประมาณนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยว
อ่า
มาดูว่ายางแข็งแรงไหม
มาดูเลยครับ มันอยู่แน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวเลย ถ้าเล่นยางขาดนี่ก็สุดๆเลยนะครับ อ่า นี่ครับ
เหมือน speed มันหล่นๆนะครับ
ใช่
หลังจากนั้นเราก็เห็นไหม พอเราได้วงจ่รได้
ใช
low pass เรา รู้สึกว่าเครื่องบินมันไม่ตอบมือครับ เดี๋ยวลองเช็คสัญญาณใหม่อีกทีครับ คือเครื่องบินมันมีอาการไม่ตอบมือเมื่อกี้เนี่ย
อืม
มอเตอร์ก็ไม่ร้อนนะจ๊ะบ่า เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ทำไมมันไม่ตอบมือเดี๋ยวลองเช็คอีกทีนะครับ
ลองดูอีกทีครับเดี๋ยวจะ take off แล้วก็
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอาการนี้เดี๋ยวผมขอแก้ไขตรง เซตสัญญาณใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวมาดู
ก็ speed ก็ไม่ร้อนนะครับหลังจากนั้นเราเปิดรีโมทเอาคันเร่งขึ้น คันเร่งขึ้น
เดี๋ยว calibrate ใหม่อีกรอบนะฮะ
กด จ
เช็คเลัย
งหวะ2ทีปุ๊บแล้วเอาคันเร่งลงนะครับ แล้วก็ฟังเสียงเดิมนะครับ อ๋อลืมไปตัวนี้เป็น speed จริง calibrate ไม่อยู่
<laughs>
ถ้า speed มีผลต่อสัญญาณด้วยนะครับต้องหา
ใช่ครับ
speed ที่โอเคโอเคหน่อยสนามนี้ก็มาบินหลายครั้งแล้วครับ
ได้มาตรฐานหน่อยถ้าพบ
นี่พอดีเขาเทปูนก็เลยเอามา test ใหม่
ใช่ครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ
มาเดี๋ยวลองขึ้นลงอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้มันไม่ตามมือ
มาชมนานะครับ ข้าวจะเกี่ยวแล้วก็เอามาบินด้วย เดี๋ยวจะ take off landing ให้ดูนะครับ ไปแล้วครับ มา test ซิยางจะขาดไหมขนาดนี้ แสงไม่ค่อยมีมันไม่นะครับไม่ค่อยโฟกัสนะครับแสงมันสลัวนะฮะ นี่ครับดูครับ ควงเข้าไปหมุนเข้าไป ยังไงก็ไม่ขาดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ มันบอกว่าทำไมไม่เอาน็อตยึดถ้าน็อตยึดนะครับถ้าเครื่องบินตกถ้าอะไร ฉีกหมดแน่นอนปีกเสียหาย เดี๋ยวให้อาจารย์เบิร์ดมาลง landing ให้ดูนะครับดูวิธี trainer landing นะครับ โอ้ยังติดลมอยู่ยังติดลมอยู่ <laughs> ยังติดลมอยู่นะครับ ใจเย็นครับ9 นาทีแล้ว
โอเคนะครับผมโอ้9 นาทีแล้ว อ้าว
เดี๋ยว landing นะครับ
ลมมาทางไหนครับเนี่ยอาจารย์วะ
เดี๋ยวเราไม่ดูเลยครับ
เฮ้ยเราต้องลงลายเดิมเพราะลมน่าจะมาทางตะวันออกครับ
ใช่ครับ ดูทิศทางลมนะครับช่วยได้เยอะฮะ
วันนี้ถ้าได้ดูคลิปก็เหมือนว่ามีบรรยากาศมาอยู่ด้วยกันนะครับ คลิปยาวหน่อย
<laughs>
มีบรรยากาศมาอยู่ด้วยกันนะครับผม
นี่ครับ landing เลี้ยงประคองมาประคองมาแล้วก็อันนี้ได้เลยนะครับ ขึ้นง่ายลงง่ายครับ ขึ้นง่ายลงง่ายครับไม่ต้องกลัวครับตัวนี้โอเค
ก็ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับเอาไว้ฝึกบิน
ใช่ครับเหมาะสำหรับมือเก่ามือใหม่ได้หมดเลย
นิ่มๆ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ